ความจริงแต่ให้คอย เป็นเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ถูกกล่าวหาและถูกส่งไปเป็นนักโทษในไซบีเรีย ในข้อหาฆาตกรรมเพื่อนพ่อค้าเพื่อการชิงทรัพย์ และในเรื่องยังชี้ให้เห็นถึงขบวนการไต่สวนคดีที่ขาดความยุติธรรม และสุดท้ายคงเป็นเรื่องของโชคชะตา อีแวน ดามิทริก อาซิโอนอฟ พ่อค้าหนุ่มแห่งเมืองวลาดิมีร์ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม หน้าตาดี นิสัยสนุกสนานร่าเริง ชอบร้องเพลง แม้จะเคยเป็นคนดื่มจัดและเกเร แต่เมื่อมีครอบครัว นิสัยไม่ดีดังกล่าวก็หายไป วันหนึ่งในฤดูร้อน อาซิโอนอฟ เขาเตรียมการนำสินค้าไปขายต่างเมือง แต่ก่อนออกเดินทาง ภรรยาของเขาได้ขอร้องให้เลื่อนการเดินทางเป็นวันรุ่งขึ้น ด้วยเหตุที่ว่าเธอฝันร้ายเกี่ยวกับตัวเขา เธอฝันว่าได้เห็นผมของเขาขาวทั้งศีรษะหลังกลับจากการเดินทางไปค้า แต่อาซิโอนอฟไม่เชื่อเรื่องของความฝันจึงได้แต่หัวเราะ ระหว่างเดินทางไปค้า อาซิโอนอฟได้พบเพื่อนพ่อค้า จึงได้ร่วมเดินทางโดยได้พักโรงแรมเดียวกัน และด้วยอุปนิสัยของอาซิโอนอฟที่มักจะออกเดินทางช่วงรุ่งอรุณที่อากาศเย็นสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะเริ่มออกเดินทางได้เพียงระยะสั้นๆ อาซิโอนอฟก็ได้ยินเสียงเรียกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอค้นตัว ตำรวจได้สอบถามเขาในประเด็นต่างๆ อย่างเกรี้ยวกราด และสุดท้ายได้ตั้งข้อหาเขาเป็นฆาตกร ฆ่าเพื่อนที่เป็นพ่อค้า โดยมีหลักฐานคือมีดที่ตำรวจค้นพบในกระเป๋าสะพายของเขา อาซิโอนอฟได้ปฏิเสธข้อหาของตำรวจ แต่ด้วยความตกใจตัวสั่น ยิ่งเป็นสาเหตุให้ตำรวจสรุปว่าเขาคือฆาตกรตัวจริง อาซิโอนอฟถูกมัดมือ ผู้ขาผู้คนต่างห้อมล้อมดูเขา ตำรวจได้ยึดทรัพย์สินของเขาไปจนหมด เขาตกใจได้แต่ร่ำไห้และรู้สึกหมดหวัง ภรรยาของอาซิโอนอฟพร้อมลูกเล็ก และลูกที่ยังแบเบาะที่อุ้มมากับอก ได้มาเยี่ยมเขาที่เรือนจำ เธอได้บอกเขาว่าเธอได้ถวายฎีกาต่อพระเจ้าซาร์แล้ว แต่ดูเหมือนว่าฎีกาจะไม่ถึงพระองค์ เขาและเธอต่างรู้สึกหมดหนทาง ก่อนกลับภรรยาของเขาได้คาดคั้นให้เขาบอกความจริงว่าเขาเป็นฆาตกรหรือไม่ อาซิโอนอฟยิ่งรู้สึกผิดหวังอย่างมาก เขาคิดว่าถ้าหากภรรยาของเขายังไม่เชื่อในตัวเขาก็ป่วยการที่เขาจะต่อสู้เพื่อให้คนอื่นเชื่อในตัวเขา อาซิโอนอฟจึงยุติการต่อสู้ทุกวิถีทาง เขาจึงกลายเป็นฆาตกรและถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนทรมานก่อนที่จะถูกส่งตัวไปไซบีเรีย อาซิโอนอฟเป็นนักโทษในไซบีเรียนานถึง ยี่สิบหก ปี ความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับทำให้เขาเปลี่ยนไป ผมของเขาขาวโพลนทั้งศีรษะ บุคลิกที่ร่าเริงได้หายไปหมด เขากลายเป็นคนพูดน้อย ไม่เคยหัวเราะ เวลาเดินจะเดินอย่างช้าๆ อาซิโอนอฟใช้เวลาว่างในการศึกษาคำสอนและการสวดสรรเสริญพระเจ้า เขาเป็นที่ชื่นชอบและไว้วางใจของเจ้าหน้าที่และเพื่อนนักโทษ และได้รับเกียรติโดยเรียกเขาว่าคุณปู่หรือนักบุญ วันหนึ่ง นักโทษในกลุ่มใหม่ถูกส่งมาที่ไซบีเรีย มีการจัดต้อนรับโดยนักโทษเก่า เพื่อสอบถามเรื่องราวความผิดของแต่ละคน มีนักโทษคนหนึ่งชื่อว่ามาค่า ซิมิโอนิก ท่าทางแข็งแรง อายุประมาณ หกสิบ ปี ได้เล่าเรื่องของตนว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาเพียงเอาม้าของเพื่อนมาขี่ และก็ปล่อยมันให้กลับไปหาเจ้าของ เขาก็ถูกตั้งข้อหาลักขโมย ซึ่งเขาเองครั้งหนึ่งเคยทำความผิดร้ายแรง ฆ่าคนตาย และควรถูกส่งมาที่นี่ แต่กลับรอด อาซิโอนอฟทราบว่ามาค่ามาจากเมืองเดียวกับเขาคือวลาดิมีร์ เขาได้ถามว่ามาค่ารู้จักพ่อค้าที่ชื่อซิโอนอฟไหม มาค่ากล่าวว่าอาซิโอนอฟคือคนบาป เมื่อเพื่อนนักโทษได้เล่าเรื่องที่อาซิโอนอฟต้องถูกส่งมาที่ไซบีเรีย มาค่าตกใจและจ้องหน้าอาซิโอนอฟ และเผลออุทานออกมาว่าช่างน่าแปลกประหลาดที่เราได้มาพบกัน แต่คุณแก่มากขึ้นจริงๆ จากปฏิกิริยาคำพูดและอื่นๆอีกหลายประการ ทำให้อาซิโอนอฟคิดว่ามาค่าคือฆาตกร มีนักโทษถามมาค่าว่าทราบไหมว่าใครคือฆาตกรในคดีของอาซิโอนอฟ มาค่าพูดเปรยๆว่าคนที่ซ่อนมีดไม่จัดว่าเป็นผู้ร้ายจนกว่าเขาจะถูกจับ และคนที่เอามีดไปซ่อนในกระเป๋าที่อยู่ใต้ศีรษะของคนที่กำลังหลับ ก็จะทำให้เขาตื่นสิ จากเนื้อหาคำพูดของมาค่า อาซิโอนอฟรู้สึกมั่นใจว่ามาค่าคือผู้ร้ายตัวจริง คืนนั้นอาซิโอนอฟนอนไม่หลับ เขาคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิดถึงภรรยาและลูก คิดถึงผู้คนที่มารุมล้อมดูเขาขณะถูกเฆี่ยน และทรมานก่อนถูกนำตัวมาที่ไซบีเรีย เรื่องราวทั้งหมดทำให้เขาเกือบฆ่าตัวตาย เขารู้สึกโกรธมาค่ามาก แม้เขาจะสงบอารมณ์ด้วยการสวดมนต์ แต่เขาก็ไม่สามารถสงบใจ เขาจึงไม่พยายามเข้าใกล้มาค่า สองสัปดาห์ผ่านไป อาซิโอนอฟนอนไม่หลับสักวัน เขาไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดี คืนหนึ่งขณะที่อาซิโอนอฟเดินผ่านห้องขัง เขาสังเกตมีดินกลิ้งออกมา เขาหยุดดู ทันใดนั้นมาค่าคลานออกมาจากใต้เตียงในห้องด้วยความตกใจ มาค่าสารภาพว่าเขากำลังขุดโพรงเพื่อหนี และได้ขอให้อาซิโอนอฟเงียบ แล้วจะให้หนีไปด้วยกัน ถ้าไม่ทำตามก็จะฆ่าเสีย อาซิโอนอฟโกรธมากและกล่าวว่าเขาไม่ปรารถนาในการหนี และมาค่าไม่จำเป็นที่จะที่คิดจะฆ่าเขา เพราะมาค่าได้ฆ่าเขามานานแล้ว เขาจะบอกผู้คุมหรือไม่ขึ้นอยู่กับพระเจ้า วันรุ่งขึ้น ผู้คุมผู้คุมพบการเตรียมการขุดโพรงเพื่อหลบหนี ผู้คุมต้องการหาผู้ทำด้วยความไว้วางใจในอาซิโอนอฟ เขาจึงถูกสอบสวนว่าทราบไหมว่าเป็นใคร มาค่ารู้ดีว่าถ้าอาซิโอนอฟเอ่ยถึงเขา เขาคงต้องถูกประหาร อาซิโอนอฟครุ่นคิดว่าทำไมเขาจะต้องปกป้องคนที่ทำร้ายชีวิตของเขา แต่อีกใจหนึ่งเขาก็คิดว่าถ้าหากเขาเข้าใจผิดล่ะ และประการสำคัญที่สุดคือ เขาจะได้อะไรจากการพูดครั้งนี้ ดังนั้นอาซิโอนอฟจึงตัดสินใจไม่บอกเจ้าหน้าที่ว่าสงสัยใคร คืนนั้นขณะที่อาซิโอนอฟกำลังจะเข้านอน มาค่าได้คลานเข้ามาข้างเตียงของอาซิโอนอฟเพื่อขอให้เขายกโทษให้ และสารภาพว่าเขาเองคือฆาตกร พ่อค้าที่เมืองวลาดิมีร์และซ่อนมีดในกระเป๋าของเขา ที่จริงแล้วเขาตั้งใจจะฆ่าอาซิโอนอฟด้วย แต่บังเอิญได้ยินเสียงจากด้านนอกจึงต้องซ่อนมีดและรีบหนีไป มาค่ากล่าวว่าเขาจะไปสารภาพกับเจ้าหน้าที่เพื่ออาซิโอนอฟจะได้รับการปล่อยตัวกลับไปหาครอบครัว อาซิโอนอฟกล่าวว่าเขาต้องทรมานในคุกถึง ยี่สิบหก ปี ได้ทราบว่าภรรยาของเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว ส่วนลูกๆของเขาก็โตและก็คงลืมเขาไปแล้ว มาค่ารู้สึกสะเทือนใจอย่างยิ่งและยิ่งได้เห็นอาซิโอนอฟในสภาพเช่นนี้ เขากล่าวว่าให้เขาถูกเฆี่ยนจนถึงชีวิตจะดีกว่า ในที่สุดอาซิโอนอฟสะอื้นและกล่าวว่าพระเจ้ายกโทษให้ด้วยคำพูดนี้เขารู้สึกถึงหัวใจที่เบาโล่ง ทั้งๆที่อาเซียโนฟได้ยกโทษให้ และไม่ปรารถนาที่จะออกจากที่คุมขัง ในวันรุ่งขึ้น มาคาซิโอมิก ได้ไปสารภาพผิดกับเจ้าหน้าที่ และเมื่อคำสั่งปลดปล่อยอาเซียโนฟมาถึง เจ้าหน้าที่ผู้คุมขังได้พบว่าอาเซียโนฟได้เสียชีวิตอย่างสงบแล้ว ท่านผู้ฟังที่ชอบ กรุณากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ